ปีใหม่ คนไทยใจต้องสู้โอ้โห เพราะฉะนั้นงวดนี้พอโควิดเริ่มระบาดขึ้นที่สมุทรสาครเดือดร้อนหมดกับคำว่าชื่อว่ามหาชัยถูกไหมฮะเพราะอะไรฮะเพราะขอประทานโทษอะไรที่ชื่อมหาชัยคนจะตกใจหมดครับ งวดนี้กระเทือนหมดเลยครับเพราะโควิดเกิดขึ้นที่นั่นปั๊บนะฮะก็แน่นอนเราก็รู้ว่าเกิดจากอะไรฮะแรงงานพม่า แต่ปรากฏว่าสินค้าที่ออกมาจากสมุทรสาครเป็นที่น่าตกใจนอกจากอาหารทะเลถูกไหมครับนอกจากอาหารต่างๆนี้นะฮะแม้กระทั่งไอศครีมครับ มหาชัยไอศครีมครับโอ้โหตกใจโอ้ยนี่กระเทือนไปด้วยนะครับ มันมีแล้วก็เป็นไอศครีมที่อร่อยมากไม่ท่านเคยทานไหมฮะโอ้ชื่นชูจริงๆนะฮะมหาชัยไอศครีมเนี่ยครับสุดยอดดีจริงๆเลยนะเขาเรียกอะไรมันทั้งสารพัดเลยนะฮะใส่ไอ้พวกอะไรตัวท็อปปิ้งตัวเติมข้างบนเนี่ยนะฮะเป็นของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับโอ้กินอร่อย ปรากฏมหาชัยไอศครีมนี่หลายคนตกใจเฮ้ยอย่าเพิ่งไปกินเลยหยุดชั่วคราวแล้วกันมันมาจากมหาชัย จริงๆไม่ใช่นะฮะนี่มหาชัยไอศครีมต้องมาชี้แจงบอกไม่ใช่โรงงานผลิตเขาไม่ได้อยู่ที่มหาชัยโรงงานผลิตมหาชัยไอศครีมอยู่ที่ปทุมธานี ใช่ไหมเพราะว่าใช้ชื่อแบบนั้นเหมือนกันมันเหมือนหลายที่หลายหลายร้านเนี่ยนะครับมันชื่อนั้นแต่ปรากฏว่าร้านไปเปิดที่อื่นก็มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ท่านอย่าไปคิดว่ามันที่เดิมนี่มหาชัยไอศครีมก็เลยต้องมาชี้แจงกันหน่อยนะครับ อีกที่หนึ่งนะฮะความจริงอันนี้เราก็ต้องตกใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นสินค้าจากสมุทรสาครเหมือนกันก็คืออะไรฮะลอดช่องวัดเจด อันนี้ดังมากถ้าใครได้กินวัดนะลอดช่องวัดเจดนี่จะรู้สึกประทับใจเลยจริงๆต้นตำรับนี่ท่านได้อ่านประวัติของลอดช่องวัดเจดหรือเปล่าครับลอดช่องอันนี้ถือว่าเป็นโอ้โหเป็นเอกลักษณ์เลยนะใครได้ทานลอดช่องต้องยอมรับเลยว่าอร่อยจริงๆนะเพราะว่าเป็นลอดช่องที่เริ่มต้นการขายจากหน้าวัดเจษฎารามนะครับที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครเหมือนกัน แล้วตั้งชื่อว่าวัดเจดนี่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันมีประวัติมีเรื่องราวเพราะว่ามีครอบครัวหนึ่งนะฮะที่เขาเรียกว่าทำอาหารไปถวายพระที่วัดเจดเนี่ยนะครับ แล้วปรากฏว่าทำไปทำไปนะครับไปถวายพระก็ทำลอดช่องไปฮะลอดช่องไปสูตรพิเศษที่ตัวเองทำเนี่ยนะฮะไปถวายพระ แล้วปรากฏว่าพระติดใจในรสชาติ นะครับพระคุณเจ้าบอกโยมลอดช่องนี้มันดีนะ งวดหน้ามาทำบุญก็เอามาอีกก็ได้ไหม ไป 2-3 ครั้งไปทำบุญทีไรก็พระถามถึงลอดช่องอยู่เรื่อยนะครับสุดท้ายเลยโอ้พระยืนยันนี่คือถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นะครับพระก็ทำหน้าที่เป็นเน็ตไอดอล <laughs> อธิบายว่าอันนี้รีวิวสินค้าที่เห็นว่ามันอร่อยจริงผลสุดท้ายพระพิสูจน์แล้วว่าอร่อยเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาทำขายเลยกลายเป็นสูตรพิเศษที่เรียกว่าลอดช่องวัดเจด แต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำเฉพาะที่วัดเจษฎารามเท่านั้นนะครับไม่ได้ทำอยู่ที่ตรงมหาชัยเท่านั้นมันทำอยู่หลายที่ครับบึงกลุ่มก็ยังมีเลยที่นู่นโรงงานที่นี่เพราะว่ามันมีหลายตำแหน่งด้วยกันแต่ใช้สูตรเดียวกันเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องเข้าใจหน่อยเฮ้ยไอสินค้าบางอย่างมันมาจากที่เดียวเขาเรียกว่ามันไม่ใช่นะ ไปเหมาว่าที่สมุทรสาครเนี่ยนะครับมันจะติดทุกเรื่องมันไม่ใช่นะครับแม้กระทั่งนี่เหมือนกันเนี่ยน้ำพริกเผาพันท้ายเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่พันท้ายนรสิงห์ที่สมุทรสาครเนี่ยนะฮะ อันนี้ท่านก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำพริกเผาพันท้ายเนี่ยผมดูแล้วโควิดไม่น่ารอดฮะ เพราะว่าโควิดน่าจะถูกเผาไปแล้วเพราะมันบอกแล้วน้ำพริกเผาถูกไหมครับ แต่ถ้าบอกน้ำพริกสดนี่ไม่แน่ใจอาจจะมีติดได้บ้างถูกไหมครับอาจจะมีปนเปื้อนเขาเรียกปนเปื้อนนะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าสมุทรสาครงวดนี้โดนเข้าไปเต็มๆครับไอ้ที่บอกอะไรฮะเมืองประมงดงพม่านี่ชัดเจนก็บอกอยู่แล้วนะฮะคำขวัญที่เราตั้งให้กับสมุทรสาครคืออะไรเมืองประมงดงพม่า ที่นั่นนี่โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นชุมชนพม่าเลยครับจัดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วพม่านี่ไม่รู้จะไปที่ไหนเนี่ยนะเขาก็มาที่เรา นะฮะก็เห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าคนที่ไปทำงานที่นะครับสมุทรสาครจริงๆแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ยนะครับขอประทานโทษนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนท่านทราบไหมฮะ แรงงานต่างด้าวที่ไปทำงานในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพครับ 500,000 กว่าคนครับอยู่กรุงเทพ ส่วนอยู่ที่มหาชัยหรืออยู่ที่สมุทรสาครเนี่ยครับประมาณสัก 200,000 กว่าคนสัก 250,000 ได้ 260,000 นะครับประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็กระจายไปอยู่ที่สมุทรปราการไปอยู่ที่ปทุมธานีไปอยู่ที่นครปฐมบ้าง แต่หลักๆเนี่ยเราจะรู้ว่าชุมชนหรือว่าชุมคนที่อยู่เยอะๆพม่าที่ทำงานเยอะๆจะอยู่ที่สมุทรสาครเพราะอะไรเพราะขนาดนางองซานซูจีมาประเทศไทยต้องไปเยี่ยมคนพม่าที่สมุทรสาครครับ อันนี้ก็ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยู่รวมแล้วเวลาพม่าอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะรวมกันเป็นกลุ่มฮะ นะรวมกันกลุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีชุมชนของเขาก็จะมีที่พักของเขาเหมือนกับคนงานที่อยู่ในสิงคโปร์เหมือนกันก็อยู่เป็นที่พักเดียวกันใช่ไหมเวลามันติดโควิดก็โอ้โห มันแพร่เร็วมากถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมืองประมงดงพม่าพม่านี่ก็เลยกับเมืองไทยเนี่ยมันก็เดินทาง แล้วพอตอนช่วงเนี้ยพอพม่าติดโควิดมันหลายคนก็ถือโอกาสลักลอบเข้ามาอย่างที่บอกอะเข้ามาตามชายแดนเพราะว่าท่านทราบใช่ไหมครับประเทศไทยกับพม่ามีชายแดนติดกันต่อเนื่องกันถึงประมาณ 2,400 กิโลเมตรครับตั้งแต่เหนือสุดที่จังหวัดเชียงรายไล่เลียงมาชายแดนติดกันมาเรื่อยๆนะครับเชียงรายมาทางแม่ฮ่องสอนไล่มาจนกระทั่งถึงจังหวัดตากไล่มาถึงกาญจนบุรีไล่ไปจนกระทั่งถึงจังหวัดระนอง นะฮะเพชรบุรีระนองเนี่ยไล่กันไปเนี่ยนะครับขอประทานโทษระยะทางคือ 2,400 กิโลเมตร ประเทศที่มีชายแดนติดต่อกันอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสข้ามมาทั้งทางธรรมชาติแล้วก็ทางที่ไม่ธรรมชาติ มันก็มีเหมือนกันนะฮะบางที่อย่างเชียงรายที่มาจากอะไรฮะไอ้วันจีวันที่คนไทยที่ไปเขาเรียกว่าไปบันเทิงที่นั่นไปทำงานบันเทิงที่นั่นนะครับกลับมาบ้านเราประเภทลักลอบกลับเข้ามา ไม่ใช่ทางธรรมชาติธรรมดาแต่มันเป็นทางธรรมดานี่แหละครับ ทางธรรมดาที่มันเข้ามาที่มันไม่ถูกต้องนะฮะก็มีการรับเป็นพิเศษเข้ามา เห็นไหมอันนั้นตอนแรกเราตกใจแล้วนะเกิดที่เชียงรายมันลามไปมากมายแต่พอมาเจอแรงงานต่างชาติโดยเฉพาะยิ่งพม่าหรือเมียนมานี่นะฮะที่สมุทรสาครโอ้โหตกใจมันมายังไงกัน มันก็น่าแปลกใจก็คือว่าคนงานเหล่านั้นอยู่ต้องไกลๆทำไมมาถึงนี้เพราะว่ามันมีกระบวนการที่ให้เข้ามา ถูกไหมครับแล้วเชื่อได้เลยนะครับว่าพม่าที่เข้ามาประเทศไทยเราอยากจะทำงานนึกถึงที่ไหนก่อนนะ แน่นอน <laughs> ต้องนึกถึงที่สมุทรสาครมีงานให้ทำแน่นอนก็เมืองประมงดงพม่าไงครับประมงงานประมงนี่มีชัดเจนอยู่แล้วพม่ามาที่นี่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คนอีสานเข้ามากรุงเทพไม่รู้จะทำอะไรก็ขับแท็กซี่แบบเดียวกันเลยครับนี่คือสมัยก่อนเนี่ยนะฮะคือไม่รู้จะทำอะไรก็บัดทีนี้เพราะว่าประเทศไทยเราต้องการแรงงาน
แม่เปรี้ยวปาก
อยากพูดใช่ไหม
<laughs> ปีใหม่ไม่ใช่อยากฟัง
อ๋อเหรอเราอยากฟัง
ปีใหม่คนไทยใจต้องสู้ ถามจริงๆเหอะถ้าเขาสู้ขึ้นมาจริงๆแล้วจะยอมรับเขาไหม
ยอมสิ
จริงนะ
คือคำว่าใจต้องสู้ไปอย่างนี้ก่อนคือคนบางคนในใจห่อเหี่ยวตั้งแต่เริ่มต้นคือมองอะไรเป็นแง่ลบหมด
อ๋อใช่ใช่
เฮ้ยโควิดมาเราตายแน่เลยสมมตินะนี่คือสิ่งที่เราต้องการจะบอกนะบางคนเห็นวิกฤตโอ้โหโปไปทั้งซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาล็อกดาวน์เป็นแถวเลยสมมตินะ
ใช่ อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีแต่โรคเต็มไปหมดเลยต่อไปที่เราห่อเหี่ยวโอ้ยไม่
โอ้ห่อเหี่ยวเนาะ
เอาชีวิตตัวเองให้รอดดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาต้องฮึดสู้
ไม่ได้นี่ไงคือคำว่าใจต้องสู้ถูกไหม
ค่ะ
เอ้ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรไม่มีที่ทำมาหากิน
อือฮึ
โอ้โหเลยตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยอาหารทะเลก็ขายไม่ได้
โอ้โหนี่ติดกับคิดลบตลอดนะ
ถูกไหมนี่ไงคิดลบไงไปกินอาหารทะเลที่ไหนก็เดี๋ยวมันจะมีโรคมีภัย
โอ้นี่ติดลบละ
เนี่ยที่เราในสมุทรสาครเนี่ยดูสิอาหารทะเลหยุดหมดเลยแล้วทะเลเนี่ยไปรวมกันอยู่ที่สมุทรสาครนะถูกไหม
ใช่ ใช่นั่นแหล่งทะเลใหญ่
แล้วพอปิดตรงนั้นที่อื่นจะทำไงอ่ะ
หมดเลยนะตลาดกลางเลยนะนั่นน่ะ
ใช่ไหมไอ้พวกนี้ไหมที่ผมพูดในอะไรพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยถูกไหม
รวมไปหมด
กลัวไหมล่ะ
ปูด้วย
แล้วใช่ไหมปูดูที่ไอ้ร้านเจ้าของปูอบเนี่ยติดโควิดนะ ใช่ไหม
เนี่ยมัน
หรือเนี่ยต่อไปเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ร้านชื่ออะไรสถานีนี้มีหอยอ่ะมันขายเรื่องหอยอย่างเดียวใครไปตั้นอ่ะถูกไหมกลัวอีก
เห็นไหมมันมีผลต่อเนื่องไปยาวเลยเพราะนั้นเราต้องมาสร้างขวัญกำลังใจกันให้กับคนไทยลุกขึ้นมามีกำลังใจสู้ให้ผ่านวิกฤตนี้ให้ได้
และอะไรรู้ไหม มันกระทบเพราะว่าอะไรที่บอกเนี่ย
เราเอาใจช่วยชาวสมุทรสาครนะ
นี่ไง
สมุทรปราการด้วยมันมาถึงแล้วอ่ะ
นี่ไง
แล้วสมุทรสงครามใกล้ๆเราก็ขอภาวนาว่าอย่าไปถึง
นครปฐมด้วยนะต้องช่วยเขานิดนึง
นครปฐม ประชาชื่นอีกอุ้ยตายแล้ว
ปทุมธานีอีก
โอ้ตาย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 เจ้าประคุณเอ้ยพอแค่นี้นะคะ โควิดขา
นี่ไงแต่เขาว่าใจ
แล้วปีโคด้วยนะปีเขาปีนี้ปีโคด้วยนะไม่หวิดแล้วมาเต็มเต็ม
คือ
มาเต็มเต็ม
ที่ผมพูดเพื่อจะต้องการให้กำลังใจให้รู้ว่าเฮ้ยมัน ตรงนั้นไง มันก็เป็นเรื่องสนุกสนุกนะคล้ายๆว่าไอ้เราที่บอกว่าเนี่ยที่ผมมีเพลงไงเห็นไหม อันนี้เป็นเพลงที่บางทีเมื่อถ้ามันไม่มีเรื่องอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยพูดถึงกันถูกไหมฮะ
นี่ร้องเพลงเป็นด้วยเหรอ
เป็นดิแล้วผมเนี่ยธรรมดาเมื่อก่อนนี้ร้องเพลงท่าฉลอมไง
กับมหาชัย
นี่เมื่อก่อนนี้เราบางคนก็ไม่รู้จักแต่รู้จักบางคนรู้จักมหาชัยจากคำ
เพลง
เพลงท่าฉลอมกับมหาชัยในตอนแรกเลยเนี่ย
รู้จักจากคุณชลิน
จากคุณชรินเนี่ยนะตอนแรกนี่บอกว่าท่าฉลอมมันอยู่ห่างไกลจากมหาชัย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องไปออกทะเลไปแค่ทะเลก่อนแล้วก็จะหาปลามาฝาก ถูกไหมฮะมีความรู้สึกมันห่างไกลกันแต่ตอนท้ายของเพลงจะบอกอะไรถ้าฉลอมกับมหาชัยอย่าคิด
ค่ะ ห่าง จะคิดว่าไกล
ใช่ไหมเชื่อมความรักได้
เท่าใดเชื่อมความรักไว้ดีกว่า
ใช่ไหมตกลงมันไกลหรือมันใกล้ก็ไม่รู้เลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
แต่มันก็อยู่จังหวัดเดียวกันไง
แล้วคนแต่งก็สับสนเองก็เป็นคนมหาชัยนั่นแหละ
ก็ที่ผมพูดในทอล์กโชว์เนี่ยวันที่กรอนคล้องจองเนี่ยนะ
ค่ะ
ออกทะเลจะหาปลามาฝากความกรองมันไม่คลอ ต้องออกทะเลต้องหาเปลมาฝากถูกไหมครับ
เอาเหรอ นั่นบัตโห
อ้าว
เอาเพื่อจะได้สัมผัสใน
ใช่ไหม แต่ว่าเอาละพอเข้าใจได้เขา
แล้วเอามา
เอาก็เนี่ยออกทะเลจะหาปลามาฝากใช่ไหมนะคือ
ไกวกันเล่นก็ แม่คุณขวัญใจคนยาก
มันมาสัมผัสตอนหลังนี่แทนถูกไหมฮะ
รับของฝากจากพี่ได้ไหม
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้น
นั้น มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นเราต้องสร้างขวัญกำลังใจให้กันและกัน
แต่ ไอ้ที่สนุกคือหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือร้องตั้งแต่สมัยพี่แอ้ยังสาวๆอยู่มั้งเนี่ยนะหนุ่มๆสาวๆ
โอ้ยตอนนั้นพี่ยังเริ่มอ้อ แหมพี่น่ะอยากไปสมุทรสาครเหลือเกิน
เอางี้เพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือมันบอกชัดเจนถูกไหมหนุ่มนาข้าวก็คือกาฬสินธุ์
ใช่
นาเกลือก็คือสมุทรสาครถูกไหมฮะ
และสาวชื่อยุพินอยู่สมุทรสาครซะด้วย
นี่แหละเอาทีนี้พี่แอ้เป็นคนจันทบุรีพี่แอ้จะจับคู่กับใคร พี่แอ้นี่เป็นเมืองอะไรเอาไง
เมืองอะไร
จันทบุรีเป็นเมืองอะไร เมืองทุเรียนเหรอหรือเมืองอะไร
เมืองเงาะเมืองมังคุดเมืองผลไม้ได้ไหม
ก็ได้เป็นเมืองผลไม้ก็ได้
ฮะ
ผลไม้พันธุ์ดีอะไรพริกไทยพันธุ์อะไรนั่นแหละของพี่อะไรไหม
พริกไทยดำ
นะอะไรพวกนี้นะเสือจันทบูรณ์อะไรเงี้ยนะของพี่เนี่ยใช่ไหม
พริกไทยดำดี
เอาเมืองผลไม้ก็ได้ นะบ้านของหนูน้องอยู่ที่เมืองอะไรผลไม้
ฮะ
ส่วนตัวผู้ชายอยู่ที่พี่จับคู่กับอะไร
สมุทรสาครอ่ะ
เอ้ยไม่เอาสิสมุทรสาครเขาจับไปกับกาฬสินธุ์แล้วพี่ต้องย้ายจังหวัดจับสิ
โอ้โห แหมก็มีหลายๆคนก็ด้านนี้นา
ไม่เอาไม่ได้ต้องเปลี่ยนเอาไปพูดอะ
สมัยนี้อ่ะ อะไร เอาอเมริกาเลยได้ไหมอ่ะ
เราพี่ ไม่ได้พี่อย่าเอาประเทศไทยสิส่งเสริมตอนนี้ก็ห้ามเดินทางไปต่างประเทศ
เอาไปทุ โอ้ใช่ติดโควิด เอา
ไม่ใช่เอาคิดไปก่อนไม่ได้เอาหรอก แต่ สมมติพิษณุโลกก็ได้
ตายผิดหวังเลยฮะพิษณุโลกเหรอ
สมมติอย่างนี้พิษณุโลกวันหนุ่มพิษณุโลก
จ้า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 
อะไรนะตัวอะไรนะ
สาวอยู่จันทบุรีฮะ
อาจารย์ทบุรี ส่วนสามีอยู่พิษณุโลกสมมติแค่นั้น
อาจารย์
หรือว่าส่วนคนดีอยู่พิษณุโลกนะ
เอาคนดีดีกว่าอย่าเพิ่งเลยใจเร็วเกินไปป้า
ส่วนคนดีอยู่พิษณุโลก
ฮะ
หรือคนอะไรคนที่
คาดหวัง ตอนนี้ส่งแบบฟอร์มไปถึงหนุ่มไทยพิษณุโลกว่างั้น
เอาดิสนุกสนุก
สนุกค่ะเราเอาสนุกเข้าไว้ให้บันเทิงใจให้กำลังใจเป็นขวัญของกันและกันในปีใหม่นี้เดี๋ยวเราจะมีเรื่องขย่มขวัญกันแหละ
แล้วไอ้เนี่ยนะครับปีใหม่คนไทยใจต้องสู้นี่ยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ดูต่ออีก
เอาวันพรุ่งนี้มีต่อนะ
พรุ่งนี้มาดูต่ออีก
ใช่สิเพราะมันค้างๆอยู่
มาพรุ่งนี้ดูต่ออีกเดี๋ยวพรุ่งนี้
ยังตอนต่อไปใช่ไหมแต่วันนี้ต้องคุยก่อน
แต่ว่า ตอนหน้านี้เราจะคุยเรื่องอันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เราจะมาคุยกัน
ขย่มขวัญกันสักนิดสักกิดต่อมสำนึกกันสักหน่อย
ดราม่าสังคมกับเรื่องอะไร
ภาวะวิกฤตการตอบคำถามท้าทายภาวะวิกฤตเนี่ย
โอ้